แล้วค่ะ แต่ว่าท้องมันไม่ฟังเลย ท้องมันบ่ฟัง บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด แล้ว เมื่อหิว เมื่อหิว เฮาบ่รู้จะหาหยังกิน ก็หา จากง่วงๆ อยู่บัดเนี่ย ตื่นเลยบัดเนี่ย ได้กินข้าว หิว หิว บ่แม่นหิวธรรมดาเด้ หิว นี่ เห็นอิหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน เฮ็ดงานแล้ว แล้วเวียก เว้าง่ายแล้วเวียก สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกๆ คน เบิ่งตาจ้ะ เบิ่งตา ดึกแล้วนะทุกคน หาแนวที่มันมีอยู่ในอันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พอดีมีบักหุ่งนะคะ กะมีประโยชน์ต่อเฮาจักหน่อยเนาะ เฮ็ดให้เฮาอิ่มท้อง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกๆ คน เบิ่งตาจ้ะ เบิ่งตา ดึกแล้วนะทุกคน ย้านได้มีเปียงที่สองอีกอยู่เด้อ จั่งแม่นแซ่บคัก นี่ เห็นอิหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน เฮ็ดงานแล้ว แล้วเวียก เว้าง่ายแล้วเวียก ทุกคนมา <coughs> ช่วงนี้ บอกแล้วว่ามะละกอสุกอะ เยอะ ไม่ต้องห่วง ต้นนั้น ย้านได้มีเปียงที่สองอีกอยู่เด้อ จั่งแม่นแซ่บคัก ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ หาแนวที่มันมีอยู่ในอันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พอดีมีบักหุ่งนะคะ กะมีประโยชน์ต่อเฮาจักหน่อยเนาะ เฮ็ดให้เฮาอิ่มท้อง ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ วันนี้ดึกดึกแล้วนะ แต่ว่าตาน่ะอยากหลับ ทุกคนเห็นบ่เนี่ย ตาอยากหลับเนาะ หลังจากเฮ็ดงาน แต่ว่าเห็นอิหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน เฮ็ดงานแล้ว แล้วเวียก เว้าง่ายแล้วเวียก เมื่อหิว เมื่อหิว เฮาบ่รู้จะหาหยังกิน กะ รสชาติกะ หิว หิว บ่แม่นหิวธรรมดาเด้ หิว นี่เห็นอีหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน เฮ็ดงานแล้ว แล้วเวียก เว้าง่ายแล้วเวียก และตอนนั้นแหละ มาคว้าได้ เด็ดมากินเลยบัดนี้ หิวหลายทุกคน หิว ดึกแล้วก็ยังหิว มา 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 จากง่วงๆ อยู่บัดเนี่ย ตื่นเลยบัดเนี่ย ได้กิน ตาน่ะก็อยากหลับ ตอนนี้อะ 4 ทุ่มกว่าแล้ว ดูตาด้วยเยิ้ม หิว หิว บ่แม่นหิวธรรมดาเด้ หิว เมื่อหิว เมื่อหิว เฮาบ่รู้จะหาหยังกิน ก็หาแซ่บแน่ แซ่บ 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 ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ หาแนวที่มันมีอยู่ในอันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พอดีมีบักหุ่งนะคะ กะมีประโยชน์ต่อเฮาจักหน่อยเนาะ เฮ็ดให้เฮาอิ่มท้องแล้วค่ะ แต่ว่าท้องมันไม่ฟังเลย ท้องมันบ่ฟัง บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใด แล้ว บ่แม่นกินเฮ็ดหยังเด้ กินให้มันเซาหิว แซ่บแน่ แซ่บ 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 แล้วมาคั่วหยังฮู้บ่ นี่ มาคั่วแนวใด มาแล้วค่ะ แต่ว่าท้องมันไม่ฟังเลย ท้องมันบ่ฟัง บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใด แล้ว ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ วันนี้ดึกแล้วนะ แต่ว่าตาน่ะอยากหลับ ทุกคนเห็นบ่เนี่ย ตาอยากหลับเนาะ หลังจากเฮ็ดงาน แต่ว่าเข้าไปอิ่มเหรอ ทุกคนมา <coughs> ช่วงนี้บอกแล้วว่ามะละกอสุกอะ เยอะ ไม่ต้องห่วง ต้นนั้น เปียงเดียวจักสิอิ่มหรือบ่อิ่มพี่น้อง ตาน่ะก็อยากหลับตอนนี้อะ 4 ทุ่มกว่าแล้ว ดูตาด้วยเยิ้ม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคน เบิ่งตาจ้ะ เบิ่งตา ดึกแล้วนะทุกคน แล้วก็นอนบ่หิว มีประโยชน์ด้วยนะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า โอเค โอเค พออยู่ได้อยู่ ย่านได้มีเปียงที่สองอีกอยู่เด้อ จั่งแม่นแซ่บคัก หาแนวที่มันมีอยู่ในอันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พอดีมีบักหุ่งนะคะ กะมีประโยชน์ต่อเฮาจักหน่อยเนาะ เฮ็ดให้เฮาอิ่มท้อง แซ่บแน่ แซ่บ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  แล้วมาคั่วหยังฮู้บ่ นี่ มาคั่วแนวใด มา โอเค โอเค พออยู่ได้อยู่ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคน เบิ่งตาจ้ะ เบิ่งตา ดึกแล้วนะทุกคน หาแนวที่มันมีอยู่ในอันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พอดีมีบักหุ่งนะคะ กะมีประโยชน์ต่อเฮาจักหน่อยเนาะ เฮ็ดให้เฮาอิ่มท้อง นี่ เห็นอิหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน เฮ็ดงานแล้ว แล้วเวียก เว้าง่ายแล้วเวียก ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ แล้วก็นอนบ่หิว มีประโยชน์ด้วยนะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า รสชาติกะ ทุกคนมา <coughs> ช่วงนี้ บอกแล้วว่ามะละกอสุกอะ เยอะ ไม่ต้องห่วง ต้นนั้นนี่ เห็นอิหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน เฮ็ดงานแล้ว แล้วเวียก เว้าง่ายแล้วเวียก ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ รสชาติกะ แล้วค่ะ แต่ว่าท้องมันไม่ฟังเลย ท้องมันบ่ฟัง บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด แล้วคนมา <coughs> ช่วงนี้ บอกแล้วว่ามะละกอสุกอะเยอะ ไม่ต้องห่วง ต้นนั้น วันนี้ดึกดึกแล้วนะ แต่ว่าตาน่ะอยากหลับ ทุกคนเห็นบ่เนี่ย ตาอยากหลับเนาะ หลังจากเฮ็ดงาน แต่ว่าจืดออกหวานจืด เป็นไดล่ะหวานจืด <laughs> เป็นไดก็เป็นซั่นล่ะเนาะ ท้องมันหิว หิวทุกคน ท้องหิวมาก ณ เวลานี้ เห็นอิหยังกะใส่หมดเนาะทุกคน